ถ้าไม่อยากถูกหลอกนะครับ ดูคลิปนี้ วันนี้นะครับผมเปิดอีเมลเมื่อตอน 0043 ที่ผ่านมาครับ อีเมลมันเด้งเข้ามาครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย มันเด้งเข้ามาอย่างนี้เราลองกดเข้าไปดูครับ ครับผมมีอีเมลจาก Apple นะครับ ส่งมานะครับ บอกว่า Apple ID ของคุณนะครับ ถูกล็อกเมื่อวันจันทร์ มันให้เรากด Verify Account ตัวนี้ครับ มันให้เรากดตัวนี้ เรานะครับกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับ แต่ที่ผมสงสัยคือมันส่งมาจากไอร์แลนด์นะครับ นี่ครับ มันส่งมาจากไอร์แลนด์ อ่ะ เรากด Verify เข้าไปดูครับ มันนำพานะครับไปสู่ URL ที่ผิดปกติครับ ไม่ใช่ apple.com ครับ เป็น dvrlist.com สังเกตดูนะครับ ตัวหนังสือต่างๆ ฟอนต์ต่างๆ จะแปลกตาไปจากเดิม ผมลองใส่ Apple ID มั่วๆไปครับปุ๊บๆแล้วผมไปต่อครับปุ๊บ มันให้ใส่รหัสผ่านครับ ผมก็ใส่รหัสผ่านปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือต่างๆ มันดูแปลกตาครับ พอแบบนี้ครับ มันหลอกให้เราต่อครับ ไปต่อกับมันครับ เราจะไปต่อกับมันครับ Apple ID นี้ได้ถูกล็อก เราปลดล็อกบัญชีครับ มันเริ่มเอาข้อมูลของเราแล้ว ผมชื่อนะ ช่างต้น นามสกุล มือถือ เราจะเล่นไปกับมันครับ มันถามต่อครับ มันเอาอีกแล้วครับ มันจะเอาที่อยู่ครับ ใส่ไปครับ รหัส 13 ตัวครับ ขอแม้กระทั่งเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ต้องระวังเลยนะครับ ชื่อผู้ถือบัตรครับ รหัสบัตรเครดิตครับ หมายเลขบัตรครับ เดือนปีที่หมดอายุครับ 072220 รหัสรักษาความปลอดภัยครับ ส่วนมาก วงเงินครับ ใส่มันไปเลย100 ล้านครับ เห็นไหมครับ ทั้งเลขที่บัตรทั้งอะไรต่างๆ พวกนี้มันเอาของเราไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีอีเมลแบบนี้นะครับ ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ อย่าพลาดอย่าเผลอใส่นะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ให้ดู URL ด้านบนเป็นหลักนะครับ URL ด้านบนเป็นตัวบอกเลยว่ามันมาจาก Apple หรือเปล่า อย่าลืมคลิกดู URL ด้านบนแบบนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับ เขาจะหลอกเอาข้อมูลของเราแล้วเอาเบอร์โทรศัพท์ เอาไปทำซิมทำ OTP ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ คุณจะเสียหายไปทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง Apple ID หรือทั้งบัตรเครดิต หรือทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ